สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราพาแม่ๆนะครับผมมาดูสามสาวครับผมสาวลูกสองครับผมครอบครัวของน้องตุลาแม่บันดีพี่มีนาน้องตุลานะครับผมเอ้า ชื่อตุลานี้ แสดงว่าเดือนนี้นี่เองครับผมแม่แม่ โอ้ยเดี๋ยวต้องถามพ่อควานเขาดูนะครับผมว่า สงสัยจะมี ตุลานี้จะเป็นวันวันไหนนะครับผมเป็นงานวันเกิดเป็นวันวันเกิดของน้องตุลาครับผม โอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ควานอ้วนนะครับผมก็ได้แวะมา ถ่ายคลิปให้กับพาแม่แม่มาดูครับผมครอบครัวของน้องตุลานะครับผมเชือกนี้ครับผมจะ เชือกนี้มีนาครับผมเชือกนี้น้องตุลานุ่นวันดีครับผมวันดีครับแม่ แม่ใหญ่คือคือวันดีครับผมโอ้ตัวเล็กๆก็มีขนายด้วยครับผม โอ้อย่างน่ารักเลยครับผมแม่แม่ครับผม ดูดีๆครับผมบู เหมือนหมูเลยครับผมโอ้ยครอบครัวนี้ไม่ธรรมดาครับผมอ้วน จำม่ำมากๆนะครับผม โอ้ สาวสวยบ้านกระเบื้องใหญ่ครับ ดูแล อย่างดีมากครับผมควานเล็กนะครับผม อืมดูครับดู
ตายเอามาจะพกมันติดตาม
บ่พี่
ว่าว่าตลาดตัวแม่งบ่
หมู่บ้านธนาถ่วมหมู่บ้านแล้ว
เออตายกูเชื่อเลย
เฮียนเฮียนลุงร่องอะถ่วมมาแล้ว
เฮ้ย
กลุ่มฝ่ายไหมพี่
เออ
พี่ มาเกิดมาแล้วครับผมมาเกิดคนร่องไหม
ที่
ฮะ
ที่
สิบสี่ตุลา
แม่ง
โอ้โห สิบสี่ตุลาครับผมแม่แม่ สิบสี่ตุลานะครับผมโอ้วันเกิดของน้องนะครับผมแม่แม่ท่านใดนะครับผม ที่สงสัยพ่อควรเขาก็จะจัดงานวันเกิดนะครับผมได้ยินข่าวๆครับผมถามว่าจะจัดงานวันเกิดอยู่นะครับผมถ้าแม่แม่ท่านใดนะครับผมก็เข้าไปติดตามช่องของน้องได้เลยนะครับผมตุลาครับผมน้องตุลาครับผม เข้าไปติดตามได้นะครับผมอยากจะร่วมวันเกิดนะครับผมให้กับน้องน้องตุลานะครับผม คนเด็กนะครับผมตัวเล็กๆครับผมดูครับผมโอ้ยความน่ารักของน้องนี่ไม่ธรรมดานะครับผม จะมั่มจะมั่มมากๆเลยนะครับผมโอ้ยดูดูดู พี่กับน้องเขานะครับผม ดูครับดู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 โอ้ อ้วนจำมั่มมากมากเลยครับผม อ้วนจำมั่มมากมากเลยครับผม
ว่าถูกข้าง
น้ำท่วมทางแล้ว
นักเตื้อนัก
อืม
อ่าตั้งมันนักเตะ
ฮะ
ตั้งมันนักเตะ
สร้างนั้นรถกระบะเลยพี่
ใส่พุ่มเนี่ย
ครับ
แม่อะไรอยู่บ่
จากแล้วเพิ่งก็ไปเอามาให้เลยอยู่เลยล่ะ
เนาะ
ครับ
อยาก โอ้มันแต่อยู่กับสอง
นั่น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 จะยกแองโอ้มันไงมันไงมันไง อีหลาอีหลามันไง โอ้ โอ้ยมันไงมันไง ไง โอ้ยกำยีดินวานกันครับผม กำยีดินวานกัน เออไม่ธรรมดาครับผมเป็นมวยครับผมเป็นมวยครับผม เด็กๆบ้านนี้เป็นมวยด้วยนะครับหนู จัดงานวันเกิดป่ะเนี่ยสิบสี่ตุลานี่ อ่าครับผมพ่อควรเขาว่าจะจัดงานวันเกิดให้น้องอยู่นะครับผม วู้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 เฮ็ดยังไงตุลาตุลาเฮ็ดยังไงตุลา อุ้ยอุ้ย อ้วนจำมั่ม ฮึบอืม โอ้ทำไมมาภูผามาติดงานของไงภูผาจะเอามาผีเลยว่างานวันเกิดเลยแหละ จะว่าผูกเสานี่เลย
เอามาซึ่งไง
เออ คนเล็กบอกว่าเอามาผสมพันธุ์ให้น้อยคนเล็กนะครับผม อีละ ตุลา ตุลาหน่อย เบิ่งสายตาครับ ไม่ธรรมดาครับผมเห็นคนอ้วนนี่ อืม ดูดูดู ดูแม่ของเขาครับ อ้วนจะมั่มมากๆนะครับผม บึ้ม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  ตุลาตุลาจะปีพี่นี่
เรือของพี่สองตุลา
โอ้นี่ครบสองปีที โอ้ เสื้อเสื้อนี้ครับนี่มีมีหน้าดิ
หกปี
มีหน้าหกปี
หกปีของมีนา
โอ้หกปีวังเดือนมีนาครับผมครับน้องมีนานี่หกหกปีแล้วครับผม น้องตุลานี้จะเข้าสองปีครับผมครบสองปีพอดีครับผมโอ้ น้องตุลาจะเข้าเข้าจะเข้าสองปีแล้วครับผม เราฝากแม่แม่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องตุลาด้วยนะครับผมวันที่สิบสี่นะครับผมพ่อควรแม่ควรของเขาก็นะครับผมก็จะได้ จัดงานวันคล้ายวันเกิดนะครับผมให้อยู่นะครับผมก็ฝากแม่แม่ครับไปติดตามและให้กำลังใจช่องของน้องด้วยนะครับผม พี่ซื้อช่องยูทูบของเจ้าซื้อซื้อว่าหยัง
ตุลาพี่
ตุฝากครับฝากเข้าไปติดตามตุลาแฟมิลี่นะครับผม ครับเข้าไปติดตาม ได้นะครับแม่แม่ครับผมตุลาแฟมิลี่ครับผม ก็ พอควรไม่ควรไม่บอกว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม เฮ้ยสาวสวย เอออ้วนจะม่อมดีนะครับผมฮึบฮึบ อื โอ้หันตูดมาทำไมครับ หันตูดมาทำไมครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอืม มีนามีนามีนา มีนานี้เขาจะห่วงน้องนั่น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 เขาจะห่วงน้องนะครับผม ดูดูดูแน่นเบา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 ล่ะเบา อืมนอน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 ดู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 แอน ไหนนั่นนี่นี่นี่ผมโชว์ลีลาหน่อยนี่นี่ เข้ามาเลยครับเข้ามาดิเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยควาญอ้วนจ้านี่นี่นี่ โอ้ครอบครัวของน้องตุลานี่เป็นช้างที่ ครอบครัวตัวกลมนะครับผมครอบครัวตัวกลมครับผม ฮึบนี่ ไม่ธรรมดาครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บุ้ยครับผมไม่ธรรมดาครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม เอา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 มาใช่นะ อืมพี่แบบเวลาเจ้าจับจับผูกขาผูกยังหมื่นผูกง่ายบ่ มันหัวดิ
เอาเขาเลยนะเขาเลยมันจะหน่อยดิ
อืม
เด็กขามันหน่อยแล้วมันก็ไม่เหยียบหรอก
เออ
กินกินขา
อืมโอ้โหชนพี่เลยครับผม
แล้วมันจะเหยียบกับตะปูเจาะขามัน
โอ้ ขนาด ขนาดมีเท่ากันเนาะ เออ ฮึบนี่ ตุลาว่าหนูอยากมีน้องแล้วพ่ออ้วน หนูอยากมีน้องแล้วนะควรอ้วนควรน้องพาภูผามาหน่อยพาภูผามา หน่อยครับผมอยากมีน้องแล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูพี่กับน้องครับผม พี่กับน้องหยอกล้อกันครับผมพี่กับน้องไม่ธรรมดานะครับผม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะครับดู ฮึมฮึมครับ สมมติจะไปเกี่ยวหญ้าถ้าถ้าไหนพี่
เบิดแล้ว
บ่มีหมองเกี่ยวแล้ว น้ำน้ำก็ท่วมแล้วทุกคนเนาะ โอ้ป่าหญ้านี้ก็หายากครับผมคนเหล็ก ช่วงนี้ช่วงที่น้ำท่วมแล้วก็ แถวเขตชุมพลบุรีนะครับผมโดน แบบว่าโดนภัยธรรมชาตินะครับผม ต้องช่วงนี้ต้องหาหญ้า สั่งสับปะรดอย่างเดียวเลยนะครับผมเพื่อ จะได้ มีกินนะครับผม ต้อง ต้องต้องหาหญ้าให้ช้างสำคัญมากที่สุดนะครับผม สำคัญมากที่สุดครับผมต้องหาหญ้าให้น้องช้างนะครับผม อันดับแรกเลยต้องให้ช้างอิ่มนะครับผมต้องให้ช้างอิ่ม อืมมีนาก็ครอบครัวของมีนาตุลาวันดี คนเล็กบอกว่าหายากไม่ค่อยได้เลยครับแม่แม่ยากมากหายากมากครับผม ตอนนี้ก็สับปะรดก็หมดแล้วครับผม หมดแล้วครับสับปะรดครับผม มีแต่ไปหาหญ้าต้นไม้ข้างทางนะครับผมมาให้น้องนะครับผม มาให้น้อง ได้ทานได้จุนเจียไปก่อนนะครับผม ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมควาญอ้วนก็จะได้พาแม่แม่ ได้ชมครอบครัวของน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ครอบครัวของน้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ